วันนี้ค่ะพี่เน่อยู่กับเครื่องชงกาแฟรุ่น Prime ค่ะ เป็นรุ่น Prime สองนะคะ นั่นก็คือเป็นรุ่นสองหัวกรุ๊ปนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่เน่ก็จะมารีวิวเครื่องชงกาแฟของ Romola อีกเครื่องหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะพี่เน่อยู่กับเครื่องชงกาแฟรุ่น Prime ค่ะ เป็นรุ่น Prime สองนะคะ นั่นก็คือเป็นรุ่นสองหัวกรุ๊ปนั่นเองค่ะ เครื่องรุ่นนี้ต้องบอกว่าคือด้วยดีไซน์ของเขาค่ะ จะมีความเรียกว่าเรียบง่ายดูสวยแบบง่ายๆ สบายๆนะคะ แล้วก็ดูหน้าตาคือไม่ได้ดูแบบเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าฟังก์ชันการใช้งานของเขาคือจัดเต็มมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักค่ะสำหรับเครื่อง Prime รุ่นนี้นะคะ ด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยค่ะ คือเครื่องทั้งเครื่องนี่เป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็จะมีสองสีค่ะ ก็คือจะเป็นสีดำกับสีขาวนะคะ ก็จะเป็นแบบด้านๆอย่างเงี้ยนะคะ สีขาวด้านสีดำด้านก็คือดูเรียบหรูนะคะ แบบนั้นเนาะ แล้วก็สำหรับขนาดของเครื่องนะคะ ก็คือไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เครื่องรุ่นนี้นะคะเขาจะมีขนาดกว้างเนี่ยค่ะ พื้นที่ของความกว้างตรงนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ส่วนความลึกกับความสูงเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสอง เซนติเมตรค่ะ แล้วก็กำลังไฟอยู่ที่ สามพัน วัตต์นะคะ ก็ต้องถือว่าก็เป็นเรียกว่าเป็นไซส์ปกติมาตรฐานทั่วๆไปนะคะสำหรับเครื่องชงกาแฟสองหัวกรุ๊ปนะคะ เครื่องรุ่นนี้นะคะ รุ่น Prime เนี่ยค่ะ คือเขาก็จะมาด้วยสองหัวกรุ๊ปนะคะ แล้วก็มาด้ามชงแบบสามด้ามนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าด้ามชงของเขาเนี่ยค่ะ เป็นด้ามชงที่มีความเรียบหรูมากๆนะคะ แล้วก็เป็นด้ามชงที่คือเรียกว่า คือเวลาที่เราถือค่ะ เราจะรู้สึกเลยว่าดูพรีเมียมแบบนี้นะ แล้วก็สำหรับด้ามชงของเขานะคะ จะมีสองด้ามที่เป็นแบบน้ำไหลสองทางนะคะ มาพร้อมกับบาสเกตแบบสองช็อตค่ะ แล้วก็หนึ่งด้ามนะคะ ที่เป็นแบบน้ำไหลหนึ่งทางมากับบาสเกตหนึ่งช็อตแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่าสำหรับอุปกรณ์ทั่วไปพื้นฐานสำหรับเครื่องชงกาแฟสองหัวกรุ๊ปก็ถือว่าครบค่ะ แล้วก็ข้างบนนะคะก็คือสามารถที่จะ warm แก้วได้นะคะ ก็สามารถที่จะวาง warm แก้วพวกกาแฟร้อนได้ค่ะ มาพร้อมกับตัวกันแก้วตกนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีตัวท่อน้ำร้อนนะคะ อยู่ตรงกลางเครื่องแบบนี้ค่ะ ก็เรียกว่าสามารถสะดวกในการใช้งานนะคะ พอเวลาที่เราทำงานเนี่ยค่ะสำหรับก้าน steam นมนะคะ จะมีอยู่สองด้านนี้นะคะ ก็คือเป็นก้าน steam นมแบบคันโยกนะคะ ก็คือพอเวลาเราต้องการทำ steam นมค่ะ ก็โยกมาได้แบบนี้เลยเห็นไหมคะ แรงมากๆนะคะอ่า เนี่ยค่ะ การใช้งานง่ายๆแบบนี้เลย ใช้โยกเอาแบบนี้นะคะ ด้ามคันโยกก็คือเรียกว่าจับถนัดมือแบบนี้เนาะนี่ค่ะ แล้วก็อย่างที่พี่เน่บอกเมื่อกี้นะคะ ว่าพอเวลาที่น้ำร้อนอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ไม่ว่าเราจะยืนอยู่ฝั่งไหนของเครื่องชงกาแฟค่ะ มันก็ทำให้เราเรียกว่าคือสะดวกในการใช้งานอ่ะ steam นมตรงตรงริมนะคะ แล้วก็ กดน้ำร้อนตรงกลางตรงนี้เนาะอ่านะคะสำหรับหน้าจอของเครื่องนะคะ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยค่ะเขาจะมีปุ่มให้เราเรียกว่าเป็นแบบสไตล์มินิมอลนะคะ ก็คือจะมีปุ่มกดนะคะแบบหนึ่งช็อตสองช็อตแล้วก็เป็นแบบ manual นะคะ เราสามารถตั้งค่าได้นะคะหนึ่งช็อตสองช็อตเนี่ยค่ะว่าเราต้องการน้ำกาแฟเท่าไหร่ ซึ่งสองปุ่มนี้เนี่ยคือค่าสามารถตั้งแยกกันได้นะคะเอ่ออันนี้อาจจะเป็นหนึ่งช็อตสองช็อตแบบสำหรับหนึ่งออนสองออนแล้วก็มาเป็นแบบสามออนสี่ออนอะไรก็ว่าไปแบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะแบบตั้งแยกได้เลยนะคะ คือไม่ต้อง copy กันไม่ต้องเหมือนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เครื่องรุ่นนี้เราจะเห็นนะคะว่าเขาจะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ค่ะที่โชว์เรื่องของการทำงานของเครื่องนะคะ ก็คือสามารถที่จะบอกเวลาที่น้ำกาแฟในการสกัดได้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะพอเวลาที่เราสกัดกาแฟเนี่ยค่ะ เวลาก็จะทำงานเห็นชัดเจนแบบนี้เลยเนาะอ่านะคะแล้วก็นอกจากที่จะโชว์ในเรื่องของเวลาที่เราสกัดนะคะ เขาก็จะมีการที่ให้เราเนี่ยค่ะตั้งค่าเครื่องได้นะคะ เครื่องรุ่นนี้ของ Prime นะคะ เราจะสามารถที่จะตั้งค่าเครื่องได้ค่ะ คือตั้งค่า Pre-infusion ได้นะคะ ตั้งอุณหภูมิของหม้อต้มได้นะคะอ่าแล้วก็ตั้งระบบ Eco ได้ คือเวลาที่เราต้องการตั้งค่าสำหรับเครื่อง Romola Prime นะคะ เราจะสามารถตั้งค่าช็อตกาแฟเนี่ยค่ะง่ายมากๆนะคะ ก็คือแค่กดปุ่ม P เท่านี้นะคะเนี่ยค่ะกดปุ่ม manual ค้างเอาไว้ค่ะ เวลาที่เรากด manual ค้างไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีขึ้นเป็นไฟกระพริบแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะมากดเพื่อทำการตั้งค่าได้นะคะ อย่างสมมติว่าพี่เน่กดไปแบบนี้นะคะ เราต้องการน้ำกาแฟที่กี่ มิลลิลิตร ค่ะอ่าพอเสร็จแล้วเนี่ยสมมติว่ากี่ มิลลิลิตร ก็แล้วแต่นะคะ มาเสร็จแล้วพอเราตั้งค่าไปแบบนี้ค่ะ ตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ ปุ่มเขาจะหายไป แล้วก็เราก็มาตั้งค่าปุ่มสองช็อตได้เนาะพอหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองปุ่มอะค่ะ เราก็กด P เพื่อให้เขาจำค่าแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเครื่องรุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาเป็นระบบ flow meter นะคะ นั่นก็คือการตั้งค่าปุ่มหนึ่งช็อตสองช็อตของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นการตั้งค่าเพื่อดูน้ำกาแฟที่ไหลออกมานะคะ เป็นการตั้งค่าที่น้ำกาแฟเนาะ ทีนี้เขาจะมีให้เราอะค่ะ คือสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าข้างในของเครื่องได้นะคะ ไปโปรแกรมเครื่องเรื่องของ pre-infusion อะไรพวกนี้นะคะ วิธีการค่ะคือให้เรากดปุ่มเปิดปิดตรงนี้ก่อนนะคะอ่ะพี่เน่จะกดปิดก่อนเนาะนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดเปิดขึ้นมาค่ะอ่าพอเรากดเปิดขึ้นมานะคะ รอให้ไฟหยุดกระพริบก่อนค่ะ พอไฟหยุดกระพริบแบบนี้นะคะ ให้เรากด P ค้างเอาไว้นะคะ ก็คือกดค้างเอาไว้เลยค่ะ ค้างจนเลยจังหวะที่ไฟกระพริบแล้วก็คือให้ให้แบบกลับมาเป็นปกตินะคะอ่ะ ค้างไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะเสร็จแล้วเราจะเห็นนะคะเขาจะขึ้นเป็น เอฟ สอง นะคะ อันนี้พอเวลาที่เขาขึ้นโชว์ เอฟ สอง แบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่าเขาให้เราสามารถไปตั้งอุณหภูมิของหม้อต้มได้นะคะ หม้อต้มเนี้ยค่ะก็คือเราต้องการอุณหภูมิของน้ำที่เท่าไหร่นะคะ เรามากดตรงปุ่ม P นี้ค่ะ นี่ ตอนนี้ค่ะคือที่พี่เนตตั้งเอาไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ เราต้องการที่จะปรับเปลี่ยนแปลงค่าค่ะ เราก็มากดเพิ่มกดกดลดได้เลยเห็นไหม เขาจะสามารถตั้งได้สูงสุดที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะ แล้วก็สามารถตั้งได้ต่ำสุดที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะคะเนี่ยค่ะ ก็คือต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วแบบนี้เนาะ ทีนี้พี่เนตก็คือตั้งเอาไว้โดยปกติจะอยู่ที่อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อะไรเงี้ย คือแล้วแต่เราเลยว่าเราต้องการที่แบบต้องการความร้อนของน้ำที่เท่าไหร่ หรือว่าแรงดันที่แรงมากแรงน้อยแบบนี้นะคะ พอเวลาที่เราได้อุณหภูมิที่เราต้องการค่ะ ให้เรากดปุ่ม P อีกรอบหนึ่งเป็นการจำนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราไป เอฟ ห้า นะคะ พอเรากดปุ่มตรงปุ่มสองช็อตเนี่ยค่ะ เอฟ ห้า หมายถึงว่าเวลาที่เราต้องการตั้งค่า Pre-infusion ช่วงแรกก็คือช่วงที่น้ำไหลช่วงแรกนะคะ ให้เรากดปุ่ม P ค่ะ อย่างตอนเนี้ยอยู่ที่จุดแปดวินาทีแบบนี้นะคะ พี่เน่อยากจะตั้งให้แบบสั้นลงนะคะ เหลือแค่แบบจุดห้าอย่างเงี้ยค่ะจุดห้าวินาทีอ่ะพี่เน่ก็กด P เลยให้เขาจำนะคะ แล้วก็พอเรากดต่อไปค่ะเป็น เอฟ หก นะคะสำหรับ เอฟ หก ก็คือจะเป็นการตั้งค่าที่ช่วงที่น้ำหยุดนะคะ ช่วงน้ำหยุด Pre-infusion น้ำไหลลงมา แล้วก็ช่วงหยุดก่อนที่จะไหลลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้พอขึ้น เอฟ หก นะคะ เราก็คือกดปุ่ม P เนาะ เราต้องการที่กี่วินาที อย่างตอนนี้พี่เน่ตั้งอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะคะ เราต้องการไปแบบว่าเป็น หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสอง หรือจะไป สอง วินาทีอะไรแล้วแต่เราเลยนะคะ ตั้งค่าได้นะคะ พี่เน่ก็กดมาที่ หนึ่งจุดห้า วินาทีเนี่ยคือค่าที่เราตั้งเอาไว้เนาะ สมมติแบบนี้นะคะ เราก็กด P ให้เขาจำ เขาก็จะขึ้นเป็น เอฟ หก แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดค้างเอาไว้นะคะ โอเคนะคะ ก็คือพอเวลาเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็คือกดปุ่ม P ค้างเอาไว้นะคะ หน้าจอก็จะกลับมาที่โหมดปกตินะคะ พร้อมใช้งานค่ะอ่าโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะแยกสองหัวกรุ๊ปนะคะ ในการตั้งค่าได้ค่ะว่าปุ่มนี้อยากให้ Pre-infusion สั้นน้อยยังไงอะไรเงี้ยนะคะ หรือปุ่มนี้อยากจะให้แบบว่าเอ่อสั้นยาวยังไงอะไรเงี้ย ก็คือเราสามารถตั้งแยกได้ ถ้าเรื่องของการตั้งค่าอุณหภูมิของหม้อต้มเนี่ยค่ะ เราจะไม่สามารถตั้งค่าแยกได้นะคะสองหัวกรุ๊ปนี้เนาะ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้เขาจะมีหม้อต้มอะค่ะอยู่แค่หม้อเดียวค่ะ เป็นระบบ Heat Exchange หรือว่าแลกเปลี่ยนความร้อนนะคะ ขนาด เจ็ด ลิตรค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือต้องบอกเลยค่ะว่า ด้วยเครื่องสองหัวกรุ๊ปแล้วมีหม้อต้มแบบ Heat Exchange ขนาดเจ็ดลิตรเนี่ยคือพี่เน่บอกเลยว่าชงกาแฟค่ะแบบต่อเนื่องนะคะวันหนึ่งเนี่ยคือ สองถึงสามร้อย แก้วนี่สบายๆนะคะเรียกว่าทำงานหนักได้สบายๆเลยค่ะก็ มีปั๊มที่ใหญ่มีปั๊มมีมอเตอร์ที่ใหญ่นะคะแล้วก็เราสามารถที่จะเช็คเกณฑ์แรงดันนะคะได้นะคะเขาก็จะมีโชว์เราค่ะเกณฑ์แรงดันเนาะว่าเกณฑ์แรงดันที่ดึงน้ำเข้าหม้อต้มเป็นยังไงนะคะแล้วก็เกณฑ์แรงดันที่จากหม้อต้มมาที่หัวกรุ๊ปเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะก็คือเขาก็จะมีการโชว์เรานะคะก็เรียกว่าเป็นค่ามาตรฐานนะคะที่เครื่องชงแบบมาตรฐานทั่วๆไปก็คือควรจะมีแบบนี้เนาะแล้วก็เขามาด้วยหัวกรุ๊ปแบบทอนะคะก็เรียกว่าสวยงามค่ะคือบางทีเราอยากจะใช้แก้วชงกาแฟทรงสูงใช้ได้นะคะแต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะชงกาแฟแบบว่าวางแก้วเตี้ยนะคะเราก็สามารถที่จะเอาถาดรองตรงนี้นะคะแล้วก็แก้วเนี่ยวางรองแบบนี้ได้เลยนะคะก็เรียกว่าสะดวกสบายแล้วก็สวยงามเนาะนะคะแล้วก็เราถอดถาดออกไปทำความสะอาดแบบนี้ได้เลยนะคะพอเสร็จงานก็ถอดออกไปได้เลยอย่างนี้ค่ะต้องบอกว่าสำหรับเครื่องรุ่น Romola Prime นะคะก็คือเขาจะมีไฟที่เป็นป้าย Romola อยู่ข้างหลังเครื่องใช่ไหมคะเขาจะมีปุ่มตรงนี้ให้ด้วยนะคะก็คือเราสามารถที่จะแบบเปิดหรือปิดได้นะคะเราต้องการที่จะโชว์ไฟข้างหลังเครื่องก็คือเปิดนะคะไม่ต้องการที่จะโชว์ค่ะประหยัดไฟนะคะก็ปิดได้แบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเลือกได้นะคะว่าเราอะอยากจะเปิดไฟตรงหลังเครื่องหรืออยากจะปิดไฟนะคะก็คือสามารถที่จะมากดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะก็ต้องบอกว่าเครื่องชง Romola Prime นะคะเป็นเครื่องชงกาแฟที่คือเราสามารถที่จะทำงานพร้อมกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการชงกาแฟนะคะการเปิดน้ำนะคะแล้วก็จะ steam นมค่ะและอันนี้เนี่ยคือเราสามารถทำพร้อมกันได้ทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าหม้อต้มของเขาก็คือเรียกว่าเป็นหม้อต้มที่คือใหญ่รองรับการทำงานแบบหนักอยู่แล้วแบบนี้เนาะคือเครื่องรุ่นนี้นะคะก็คือถือว่าเป็นเครื่องชงกาแฟที่พี่เน่ถือว่าแนะนำได้นะคะกับใครที่ต้องการที่จะเปิดร้านกาแฟที่ต้องใช้เครื่องชงสองหัวกรุ๊ปแต่ว่าลงทุนไม่เยอะนะคะเพราะว่าด้วยสเปคแบบนี้แล้วก็ด้วยราคาแบบนี้ค่ะก็ถือว่าจับต้องได้นะคะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำเลยค่ะ
คือหน่อยมีข้อดีข้อหนึ่งค่ะที่อยากจะบอก
อ่าค่ะ
อ่า นะคะ เพราะว่าหลายคนเลยค่ะหลายร้านเลยค่ะเจอปัญหาเรื่องของสัตว์ค่ะอย่างเช่นหนู
อืม อ่าโอเคนะคะ
นะคะ อืม
ก็ก็คือปัญหาหนึ่งที่เราเจอกันบ่อยๆนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องหนูเข้าไปกัดสายไฟหรือว่าแบบแมลงอะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะคะอันนี้บอกเลยว่าเครื่องพรามเนี่ยคือเขาป้องกันมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือว่าเขาก็คือจะมีคือข้างล่างเนี่ยค่ะเขาจะปิดสนิทเลยนะคะอ่าแบบนั้นเลยค่ะไม่ไม่ได้แบบเปิดคือเรียกว่าไม่สัตว์ไม่สามารถเข้าได้แหละว่าอย่างนั้นนะคะแต่ถ้ามดมดอะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวนะนะคะแต่หมายถึงว่าป้องกันปัญหาในเรื่องที่เราเจอกันบ่อยๆเนาะก็คือเรื่องหนูกัดสายไฟอะไรแบบนี้เนาะ นะคะ ก็สามารถที่จะป้องกันได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าหากว่าใครที่อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าสนใจที่อยากจะมาลองเล่นลองจับดูนะคะ ก็เข้ามาที่โชว์รูมได้นะคะ มีทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ที่เขาใหญ่นะคะ ก็ลองเออสอบถามเข้ามาค่ะ พี่เน่จะมีลิงก์ contact เอาไว้ให้นะคะ หรือว่าติดต่อทาง ไลน์ ได้เลยนะคะ ไลน์ at sign Oriental Coffee ค่ะนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่เน่มารีวิวให้ดูค่ะกับเครื่องชง Romola Prime สองนะคะ บอกเลยค่ะว่าเป็นเครื่องที่คือว้าวมากนะคะ ราคาเบาแต่ว่าสวยงามฟังก์ชันเยอะ แล้วก็เป็นเครื่องที่เขาปิดจุดด้อยในเครื่องชงกาแฟหลายๆรุ่นเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะค่ะก็ถ้ายังไงแล้วเนี่ยอยากจะให้พี่เน่มาแชร์ความรู้แบบไหนเมนูยังไงบอกมานะคะ เดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะ ฝากกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่มีคลิปดีๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะกับเครื่องชงกาแฟ Romola Prime สองนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ